สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เห็นหน้าค่าตากันดีนะครับ ผมครูบอลนะครับ วันนี้ก็ได้มาลงอีก solution หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างเป็น solution ที่ใหญ่ แล้วก็เต็มระบบเลยนะครับ ก็ที่จะเห็นด้านหลังผมนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นเรียกเป็นศัพท์ใหม่แล้วกันนะครับ ที่จะต้องเปิดดูในคู่มือของทางอินเวอร์เตอร์หรือทางผู้ผลิตเลยนะครับอินเวอร์เตอร์ที่ผมเลือกใช้วันนี้จะเป็นของ LV Top Sun นะครับโมเดล Sun 5K บวกกับ On Grid Huawei ที่ของที่นี่มีแล้วนะครับต้องเรียนแจ้งนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดนะครับอยู่บนภูเขาเลยนะครับ แล้วก็มีแผงเดิมก็ได้ทำการรีมูฟหรือว่าเอาลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มแผงใหม่เข้าไป นะครับแผงที่เราติดตั้งเข้าไปเป็นแผงจินโกะนะครับแน่นอนว่าจินโกะที่เราได้ยินเนี่ยนะครับมันคุณภาพเขามาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับ tier 1 100%นะครับเป็นผู้นำเข้ามีใบ cer อะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับ เป็นแผงจินโกะนะครับขนาด 550 วัตต์ที่เพิ่มเข้าไปในวันนี้เนี่ยก็นะครับก็จะเพิ่มเข้าไปที่ 18 แผง นะครับแล้วก็ทำลงมา 2 string นะครับมาเข้ากับอินเวอร์เตอร์2ตัวอินเวอร์เตอร์2ตัวนี้ทำการ parallel กันนะครับมีตัว master มีตัว slave นะครับเพื่อที่จะ ให้มันทำงานร่วมกันนะครับปัญหาของที่นี่คือไฟดับและไฟตก นะครับแล้วก็ที่ตู้ใบใหญ่นะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็น stabilizer นะครับ stabilizer ตรงนี้ขนาด 15 kVA นะครับซึ่งคอยปรับแรงดันอยู่ณตอนนี้นะครับเกือบ5โมงเย็นเนี่ยแรงดันอยู่ที่ 205 โวลต์นะครับ output ก็จะเป็น 220 นะครับไหนๆก็เปิดตู้แล้วนะครับในตู้นี้ก็จะมีที่ผมเพิ่มเข้าไปนะครับในระบบก็จะเป็นคัตเอาต์หลังเต่าเอาไว้ฉุกเฉินนะครับเราสามารถบายพาสได้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของ on grid ตรงนี้ก็เป็นงานระบบที่วัดเดิมที่มีอยู่ที่วัดอยู่แล้วนะครับเราก็เซตจัดให้ใหม่นะครับขึ้นไปทำความสะอาดแผงเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาภาค Input Output ของตัว Huawei นะครับมาเข้าในระบบเรานะครับทำเป็น on gen AC coupling นะครับไม่มั่นใจว่าท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับ on gen นะครับ on gen gen ที่มาจากว่า generator นะครับหรือว่า gen อะไรสักอย่างที่เขาผลิตออกมานะครับเป็น AC coupling ด้วย นะครับปกติเราจะได้ยินเป็น AC coupling อย่างเดียวนะครับ on grid AC coupling อย่างนี้นะครับแต่การทำงานเนี่ยนะฮะข้อดีของมันคือถ้าการไฟฟ้าดับใช่ไหมครับ ปกติแล้ว on grid จะต้องพึ่งการไฟฟ้า แต่ทีนี้เนี่ยในระบบนี้นะครับไม่จำเป็นเลย นะครับถึงแม้ว่าไม่มีการไฟฟ้านะครับไฟดับหรือว่าไม่มีเลยเนี่ยก็สามารถที่จะเอา output ของทั้ง2อินเวอร์เตอร์หรือในระบบเนี่ยนะครับไปจ่ายให้ on grid แล้ว on grid ครับก็จะจ่ายพลังงานเข้ามาให้ที่อินเวอร์เตอร์เพื่อที่จะไปช่วยกันครับช่วยทำอะไรช่วยชาร์จ ช่วยใช้ นะครับอันนี้คือระบบที่ออกแบบมานะครับ ในระบบนี้นะครับมีตู้ control นะครับตู้ control อยู่ตรงนี้ ตู้ control เนี่ยที่ผมบอกว่าดึงลงมา2 string นะครับแต่ว่าเราใช้ก็คือใช้2แหละแต่ในระบบเนี่ยนะครับในตู้ control เนี่ยมี4 string นะครับนั่นหมายความว่าสามารถที่จะเพิ่มแผงไปได้ ในกรณีที่ช่วง peak แล้วมันยังไม่ถึงค่าที่อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ เราก็สามารถเพิ่มแผงให้มันมี gap ที่ทำงานได้สูงขึ้น นะครับ มีฝั่ง AC ที่ขนานกัน ขนานกันนี่คือแยกทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถใช้ตัวเดียวได้ ตัวใดตัวหนึ่งใช้ได้นะครับ เราก็ปิดตัวเบรกเกอร์ นะครับ อันนี้ก็คือผมแยกกันเลยนะครับ ใช้ค่อนข้างเยอะ มี MCCB นะครับ ตัว MCB จาก main การไฟฟ้า นะครับที่จะก่อนเข้าระบบ มี ATS คอยสลับนะครับ ATS จะทำงานฝั่ง normal ก็คือถ้ามีการไฟฟ้าเข้ามาก็จะอยู่ฝั่ง normal เลย จ่ายไปปกติ แต่ถ้าไฟจากการไฟฟ้าดับนะครับ ระบบก็จะตัดสลับไปฝั่ง off grid ไปที่ฝั่ง reserve นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นงานที่ติดตั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ครับถัดมา ตรงนี้ MCCB นะครับ 250 แอมป์เนี่ยนะครับ ก็ใช้ 2 ลูก 2 ลูกนี้ใช้แบตเตอรี่แค่ลูกเดียวอยู่ครับ อีกลูกหนึ่ง blank ไว้ครับ ในอนาคตสามารถเพิ่มเข้ามาที่จะขนานกันได้ นะครับ ก็เผื่อมีอีกลูกหนึ่งตั้งไว้ข้างๆเราก็สามารถเข้าไปได้ แต่ตรงนี้ต้องคอยระวังนะครับ ถ้าจะขนานกันจริงๆเนี่ยเราต้องดูแรงดันให้มันเท่ากันนะครับ ถ้าไม่ balance เนี่ยห้ามเลยนะครับ ต้อง balance กันเท่านั้น แบตเตอรี่ต้องสมมติ 55 โวลต์ ลูกใหม่ก็ต้อง 55 ห้ามต่างกันนะครับ ต่างกันให้ไม่เกิน 0.2 นะครับ ไม่งั้นกระแสมันวิ่งหากันทำให้ BMS หรือว่าระบบเราพังได้นะครับ แบตเตอรี่เดิมเป็นของที่วัดอยู่แล้วครับ ที่มี off grid ต่างหากไว้ใช้ตอนไฟดับนะครับ บางส่วนก็ขนาด 200 แอมป์นะครับ ก็เป็นระบบเบื้องต้นครับคร่าวๆทำงานได้เต็มที่ อย่างตอนนี้เกือบ5โมงแล้วนะครับ ระบบก็แผงเนี่ยผลิตได้ 2 ตัวรวมกันอยู่ประมาณ 600 วัตต์นะครับ แล้วก็ฝั่ง on grid อยู่ที่ประมาณ 200 วัตต์ ก็จะมาช่วยกัน ไม่พอมาจากไหน เอามาจากการไฟฟ้า ทำไมผมถึงบอกว่ามาจากการไฟฟ้า เพราะว่าแบตเตอรี่นะครับ เราตั้งให้ดึงน้อยมาก แล้วก็ชาร์จน้อยมาก นะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยว่าสุขภาพแบตเตอรี่ด้วย แล้วก็เราไม่อยากจะใช้พลังงานจากแบตเตอรี่เยอะ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นเท่านั้น แล้วก็มีการตั้ง time of use ครับ ในช่วงประมาณทุ่มครึ่งไปถึง2ทุ่มครึ่งหรือ3ทุ่มครึ่งนี่แหละ นะครับ ก็เอาแบตเตอรี่ไปจ่ายให้ระบบเพื่อที่จะให้ระบบมันนิ่งขึ้นในฝั่ง on นะครับ อันนี้ผมที่ติดตั้งมาก็คือมันช่วยได้นะครับ ไปช่วยดันฝั่ง grid ขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำให้มัน stable เลยนะครับ ไม่ใช่ทำให้นิ่ง แต่ว่ามันจะช่วยดันขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นระบบคร่าวๆที่นำเสนอให้ดูในวันนี้นะครับ ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก site หนึ่งที่ท้าทายเหมือนกันนะครับ พอเรา ติดตั้งเสร็จเซตค่าเสร็จนะครับ พอ run แล้วนะครับ ก็โอเค นะครับ ระบบก็สามารถจ่ายได้ปกติเลยนะครับ ลงกาวลงอะไรเรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากไว้นะครับเผื่อท่านใดสนใจระบบเอาไปใช้ในกิจการ หรือว่าจะไปใช้ในบ้าน หรือว่าจะไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟเลย แต่อยากทำระบบแบบนี้ อยากเล่น on grid ไปด้วยนะครับ อยากทำ off grid ไปด้วย เราเล่นเป็น hybrid on off เลย แล้วทำ AC coupling เป็นแบบ on gen เลยนะครับ อีก solution หนึ่งที่ผมกำลังจะทำก็คือเดี๋ยวแบบนี้แหละ คล้ายๆกัน แต่จะมี generator นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงเอาสัญญาณ ATS เนี่ยไป trig ให้ auto gen start นะครับ ไปสั่ง gen เข้ามาช่วยในระบบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะลดภาระของแบตเตอรี่แล้วก็แผงด้วยนะครับ ก็ใช้ gen ตัวใหญ่ตั้งไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็เข้ามาช่วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ก่อนนะครับ วางแผนระบบนะครับ วางวิเคราะห์ระบบให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะตกลงทำกันนะครับ แล้วเราจะไปดูหน้างานแล้วก็พูดคุยกันก่อนนะครับ อันนี้คือระบบจากทางเรานะครับ เผื่อท่านใดสนใจครับ ผมลงเบอร์โทรไว้นะครับไลน์แอดนะครับเบอร์โทรนะครับ 0872500566 นะครับ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ถ้าโทรไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับอีกทีช่วงเย็นแล้วกันนะครับ งานราชการก็เข้ามาแล้วนะครับ ช่วงนี้มีเวลาทำช่วงปิดเทอมก็พอได้พาน้องๆออกไปทำงานสักหน่อยนึงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดชมคลิปต่างๆ ที่ผมได้ นำเผยแพร่ออกไปนะครับ หรือท่านใดจะเข้ามาดูงานที่บ้านผมได้นะครับ แล้วผมก็จะ แนะนำไปทีละจุดทีละจุดนะครับ ไม่คิดตังค์ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าผม อยากให้ทุกคนได้ใช้ระบบที่ดีนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ